อินไว้คุณหมิวอุบลรัตน์ได้นะ ลองอินไว้ดูไหมใครอยากให้เน่กดอินไว้พี่คุณหมิวอุบลรัตน์ กดไปแล้วเขาจะรับเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เหมือนกดไม่ไปด้วยอ่ะเน็ตช้าเหรอ วิส่งไปแล้ว ตื่นเต้น
ขอร่วมเข้ามาใช่ไหม หรือหมิวกดไปโดน
ฮัลโหลอะสวัสดีค่ะ
ว้าย
ฮัลโหล คุณหมิวสวัสดีค่ะ
คุณเนเน่ ขอขอจอยใช่ไหมหรือหมิวกดไปโดนคะ
เน่เน่เน่เพิ่งเริ่มใช้ Live Studio เป็นครั้งแรกแล้วเน่ก็ทำไม่เป็นเน่
อ๋อ
มีน้องที่เข้ามาดูตัวไลฟ์สดอยู่แล้วเขาอยากขอเปิดไมค์เข้ามาคุยเน่ก็เอ๊ะ
อ๋อ
แต่เจอชื่อคุณหมิวไม่เจอน้องเขาก็เลยกดชื่อคุณหมิว
อุ้ยทุกคนคะนี่ที่ฉันอยู่กับคุณรัดเกล้าสุวรรณคีรี
ทุกคนฉันอยู่กับคุณหมิวอุบลรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังคุยเรื่องการเมืองอันไหนๆเจอคุณเนเน่ก็มิวขอสักสองนาทีสั้นๆก็แล้วกันคืออยากรู้ว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบเสถียรภาพในรัฐบาลมันมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะอย่างเก้าอี้ครม.ใหม่คนก็วิจารณ์เยอะรวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลคนก็ด่าเยอะในฐานะที่คุณรัดเกล้าก็อยู่แบบ
อืม
อยู่รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แบบอยากจะบอกอะไรกับประชาชนไหมคะ